สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมต่อศักดิ์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมวันลบครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมพาท่านผู้ชมมาดูก็ต้องบอกว่าเป็นที่ดินจัดสรรเป็นที่ดินแปลงเล็กครับพี่วรบ
ครับ อือฮึ
แล้วก็ขายราคาไร่ละ 189,000 บาทเท่านั้นครับ
ราคาก็ไม่แพงนะครับ
ใช่ครับพี่วรบซึ่งที่ดินของเราเนี่ยที่ผมบอกกับท่านผู้ชมไปว่าเป็นที่ดินแปลงเล็กมีเนื้อที่เท่าไหร่กันบ้างครับพี่ลบ
ตั้งแต่2ไร่3งานขึ้นไปครับน้องต่อจนถึง5ไร่ครับท่านผู้ชมครับ
ครับผมซึ่งที่ดินของเราในวันนี้นะครับก็จะอยู่ที่ตำบลสะพานหินนะครับอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทครับ
ครับผม
ซึ่งที่ดินของเราในแต่ละแปลงนะครับก็จะมีในเรื่องของน้ำประปาแล้วก็ไฟฟ้านะครับที่จะผ่านหน้าที่ดินทุกแปลงเลยครับพี่วรบ
ครับคนขายเนี่ยยินดีต่อไปหน้าแปลงทุกแปลงเลยครับ
ครับผมซึ่งที่ดินของเราจะเป็นยังไงนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับขึ้นไปชมภาพมุมสูงในเรื่องของแนวขอบเขตในแต่ละแปลงนะครับแล้วก็เดี๋ยวลงมาดูในเรื่องของรายละเอียดกันครับ
ไปครับ
ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับที่ดินของเราในวันนี้นะครับก็เป็นไปตามภาพมุมสูงนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูในเรื่องของทางสาธารณะนะครับเป็นถนนลาดยางครับพี่ลบ
ครับผม
ซึ่งเราจะต้องเข้าไปตามทางเนี่ยนะฮะ90 เมตรนะครับ
ไม่ลึกนะครับมองเห็นแปลงเลยครับ
ก็ถือว่าไม่ลึกหรอกครับเข้าไปเนี่ยนะฮะ ทางสาธารณะนะครับท่านผู้ชมในแต่ละแปลงเนี่ยนะฮะก็ต้องมีแทบจะหัวแล้วก็ท้ายนะครับติดสาธารณะด้วยกันเนี่ยแทบจะ
ใช่ครับ สองด้านเลยครับ
2 ด้านเลยนะครับ
ทางสาธารณะเนี่ยการไว้ถึง6เมตรด้วยกันนะครับน้องต่อครับ
ครับผม ซึ่งทางสาธารณะตรงนี้นะครับก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกครับพี่วรบ
ครับ
เข้าไปนะครับเห็นธงแล้วพี่วรบ
อ่าฮะ
ทางด้านเนี้ยจะเป็นแปลงที่1 นะครับแปลงที่1มีเนื้อที่เท่าไหร่ครับพี่วรบ
ครับ 3งานครับ3งานถ้วนเลยครับไปที่หนึ่งเนี่ย
3 ไร่ป่ะครับ
โอ้3ไร่ครับ
เนื้อที่3ไร่นะครับแปลงที่1เนี่ยมีเนื้อที่3ไร่นะครับ
ครับผม ก็จะเป็นแปลงด้านหน้าเลยครับน้องต่อครับ
ครับผม เราก็จะเลี้ยวไปนะครับทางด้านนี้ก็คือเข้ามาถึงเนี่ยก็ถึงโครงการเลยนะครับ
แล้วในโครงการเนี่ยทำเอาลูกรังนะครับบดอัดไว้แน่นอย่างดีแล้วครับ
ครับผมซึ่งทางสาธารณะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับก็จะมีความกว้างถึง6เมตรนะครับ
ใช่ครับ รถสวนกันได้ครับน้องต่อ
ครับผม แปลงที่1นะครับจะตรงกันข้ามกับแปลงล็อกที่8ครับพี่วรบ
ครับผม
ซึ่งแปลงที่8เนี่ยจะมีเนื้อที่มากกว่าครับ
ครับ
มีเนื้อที่เท่าไหร่ครับพี่วรบ
4ไร่3งาน78ตารางวาครับน้องต่อ
ครับผมอันนี้คือแปลงที่8นะพูดถึงนะครับ
ครับด้านหน้าที่กล้องมองเห็นนี่เนี่ยคือแปลงที่8ครับน้องต่อ
ครับผมทางด้านของท้ายแปลงที่8นะครับพี่วรบก็จะติดกับลำเหมืองสาธารณะ
ใช่ครับ
นะฮะก็จะมีในเรื่องของน้ำนะครับที่ไหลผ่านทางด้านหลังนะครับ
อือหือ
เนี่ยนะฮะก็จะเป็น แปลงที่8นะครับท่านผู้ชม
ดูแล้วว่าดินดีแล้วก็น้ำดีมากครับแปลงนี้ครับแต่ก็น้ำไม่ท่วมนะครับ
นะ ครับผม ซึ่งเราไม่ต้องเป็นกังวลนะครับท่านผู้ชมในเรื่องของน้ำประปาแล้วก็ไฟฟ้านะครับซึ่งทางเจ้าของโครงการนะครับ
ครับ อือหือ
ยินดีนะครับที่จะต่อนะครับผ่านหน้าแปลงนะครับที่สามารถต่อใช้ประโยชน์ได้เลยทุกแปลงเลยครับพี่วรบ
ใช่ครับ
ซึ่งทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นเรากำลังจะผ่านนะครับในล็อกที่2ครับพี่วรบ
ด้านขวามือครับ
ครับผมทางด้านขวามือนะครับมีเนื้อที่เท่าไหร่ครับพี่วรบ
2ไร่2งาน82ตารางวาครับแปลงนี้
ครับผมแปลงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแปลงเล็กนะครับ 2ไร่2งานเท่านั้นเองนะครับ
ครับ เฉลี่ยแล้วก็ตก500,000กว่าบาทเองครับ
ใช่ครับซึ่งทางด้านท้ายนะครับพี่วรบก็ติดทางสาธารณะด้วยนะฮะ
แปลงที่2เนี่ยติดทางสาธารณะทั้งด้านหน้าและด้านท้ายเลยครับ
ครับผมแปลงต่อมาเลยนะครับพี่วรบก็จะเป็นแปลงที่3ครับมีเนื้อที่เท่าไหร่ครับ
แปลงที่3เนื้อที่2ไร่3งาน64ตารางวาครับ
ครับผมแล้วก็ส่วนฝั่งตรงกันข้ามนะครับก็จะเป็นแปลงที่7 นะครับซึ่งแปลงที่7นี้ก็จะมีเนื้อที่เท่าไหร่ครับพี่ลบ
ครับผม 4ไร่3งาน13ตารางวาครับแปลงที่7 นี้ก็สวยครับด้านหน้าเนี่ยติดทางสาธารณะส่วนด้านตะวันตกเนี่ยติดลำรางสาธารณะเช่นกันครับ
ครับผม ครับผมแปลงที่7เนี่ยนะฮะเหมาะกับการทำโคกหนองนานะฝั่งเนี้ยสามารถทำได้หมดนะครับทำโคกหนองนาทำสวนทำเกษตรเนี่ยสามารถทำได้
ใช่ ทุกแปลงเลยครับ
ทุกแปลงเลยนะครับ
แล้วแต่ใครมีความสามารถทำได้เยอะได้น้อยครับ
แปลงที่4ครับพี่วรบ
ครับผม
มีเนื้อที่เท่าไหร่ครับ
แปลงที่ 4 เนื้อที่ 3 ไร่กับอีก 46 ตารางวาครับน้องต่อ
ครับผมก็ยังอยู่ในหมวดพื้นที่แปลงเล็กอยู่นะพูดถึงครับ
ครับผม
แล้วก็แปลงทางด้านในสุดก็จะเป็นล็อกที่5ครับพี่วรบ
3 ไร่ 3 งาน 39 ตารางวาครับ
ครับผมแล้วก็ส่วนทางด้านซ้ายมือทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นล็อกที่6ครับพี่วรบซึ่งลูก แปลงนี้นะครับจะมีสระด้วยครับพี่วรบ
อ่าฮะ เนื้อที่ 5 ไร่กับอีก 43 ตารางวาครับแปลงนี้
ครับท่านผู้ชมทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็เป็นที่ดินจัดสรรนะครับเหมาะที่จะ
ครับ
ชวนพี่ชวนน้องนะครับหรือว่าชวนเพื่อนฝูงนะครับมาปลูกบ้านนะครับทำสวนทำเกษตรครับพี่วรบ
ครับ
สำหรับแปลงที่ดินนะครับก็จะห่างจากอบต.สะพานหินนะครับอยู่ที่2 กิโลเมตรนะครับหรือว่าจะเป็นตัวอำเภอหนองมะโมงเนี่ยซึ่งตรงนั้นก็จะมีCJ ครับพี่วรบแล้วก็มีเซเว่น
ครับผม โรงพยาบาล
ครับผมแล้วก็หน่วยงานราชการเนี่ยจะอยู่ที่9 กิโลเมตรนะครับ
ครับ
ในเรื่องของทางสาธารณะเนี่ยก็เป็นถนนลาดยางถือว่าไปมาสะดวกนะฮะห่างจากตัวอำเภอวะสิงห์นะครับจะอยู่ที่25 กิโลเมตร
ครับ
แล้วก็ตัวเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับจะอยู่ที่40 กิโลครับพี่วรบ
อือฮึ
แล้วถ้าท่านผู้ชมนะครับเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับก็200นะครับ210 กิโลเมตรนะครับซึ่งทางสาธารณะนะฮะก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการเดินทางเนี่ยเป็นถนนลาดยางตลอดอยู่แล้วนะครับ
ไม่โดนดินเลยครับ
ไม่โดนดินก็โดนตรงนี้แหละครับพี่วรบหน้าแปลงที่ดินที่เป็นถนนลูกรังนะครับ
ครับ บดอัดครับ
ก็ นะฮะก็ถือว่าเป็นที่ดินนะครับเหมาะที่จะปลูกบ้านนะครับแล้วก็ทำสวนทำเกษตรตรงนี้นะฮะแล้วก็ในเรื่องของน้ำท่าเนี่ยนะครับในการทำการเกษตรพื้นที่โซนนี้ก็สามารถที่จะตอกบ่อบาดาลได้ครับพี่วรบ
สบายมากเลยครับ
เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูที่ดินนะครับในล็อกที่9ซึ่งเป็นที่ดินแปลงใหญ่แล้วก็ติดถนนลาดยางครับพี่วรบ
ไปครับ
ซึ่งทางด้านหน้านะครับพี่วรบลักษณะเด่นของเขานี่ก็คือติดถนนลาดยางหน้ากว้างนะครับตลอดแนวความยาวครับพี่วรบ
190 เมตรเชียวครับน้องต่อครับ
ใช่ครับซึ่งก็ในเรื่องของแนวคันเขตเนี่ยถือว่าชัดเจนนะเพราะว่าเป็นที่ดินจัดสรรนะครับ
ครับ
ในแต่ละแปลงนะครับก็ท่านผู้ชมที่ได้ชมไปก็จะมีธงสีส้มนะครับก็จะอยู่ที่เสาหลักเสาหิน
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ดินที่สวยอีกหนึ่งแปลงนะครับทางด้านหน้านะครับพี่วรบณปัจจุบันนี้ก็เป็น
ใช่ครับ ปลูกข้าวโพดอยู่ครับน้องต่อ
ปลูกข้าวโพดนะครับก็ทั้งแปลงนั่นแหละนะฮะพูดถึงฮะแต่ทางเจ้าของนะครับก็บอกไว้เลยนะครับว่าชอบแบบไหนจะให้ปรับแบบไหนนะครับหมายถึงว่าในแปลงที่ดินครับพี่ลบ
นะฮะ แปลง 20 ไร่เนี่ย เจ้าของยินดีปรับเกลี่ยถมให้ครับ จะถมตรงไหน ปรับตรงไหน แจ้งได้เลยครับ
ครับผมเอาละครับท่านผู้ชมสำหรับท่านใดนะครับที่ชมมาถึงตอนนี้นะครับแล้วก็สนใจในเรื่องของรายละเอียดครับพี่ลบ
ครับผม
สามารถติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับหรือว่าต้องการในเรื่องของแนวขอบเขตราคาที่ชัดเจน
ครับ
นะครับสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็คลิกลิงก์ทางด้านล่างได้เลยนะครับพี่ลบแล้วก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมไว้ด้วยนะครับเอาละครับพี่ลบมีอะไรที่จะเพิ่มเติมสำหรับที่ดินในวันนี้ไหมครับ
แปลงนี้ไม่มีแล้วครับ น้องต่อครบถ้วนแล้วครับ
เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
ผมวรลบสวัสดีครับ